สำบายดีสำบีดายพี่น้องสุขุสุคน หากะมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นซื้อหยังมากินพี่น้อง ฮะ นางเอกเพิ่นเฮ็ดหยังหน่อย บ่ เฮ็ดหยังกินก่อนเดี๋ยวนี้
สบายดีพี่น้อง
คือมืดตายแท้วะ กล้องบ่โฟกัสพี่น้องเอ้ย ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย
มันก็บ่สวยแล้ว
ข้าวปุ้นพี่น้อง ขนมจีนพี่น้องเอ๋ย เพิ่นได้ขนมจีนมา อันนี้หมากนาวพี่น้อง อันนี้ผัก ไม่รู้ผักอะไร หอมหอมผักอันนี้พี่น้อง หอมคือผักขะแยงนี่ ปลาแดกปรุง อันนี้เสือกเขียว เอามากินกับมัน เอามาทำเส้นข้าวปุ้น <laughs> ไม่ใช่แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้หมากถั่วพี่น้อง อันนี้อันผักขาวทอง ผักหอม อันนี้อะไร อันนี้มะเขือเทศพี่น้อง หรือว่ามะเขือเครือ หน้ากบเพิ่นก็ซื้อ เบิ่งดูพี่น้อง 10,000 กีบ
ไม่ใช่
กบ 10,000 <laughs> กบ 10,000 พี่น้องเอ้ย อันนี้อะไร น้ำปลาทิพรส สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว อันนี้เสือก เสือกผูกงัว เสือกผูกงัวบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง อันนี้อันถั่วดินสง หมากถั่วดินพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังขี้เหม็นบ่เลย ขี้เหม็นหรือขิงวะ ฮะ โอ้ ขิงพี่น้อง ขิงหรือขี้เหม็นวะ ไม่มี ไม่รู้สิ นี่อีกสิดังไฟพี่น้องเอ้ย หาแนวดังไฟก็บ่มี ยางหั่นน่ะ
ไม่ใช่ยาง
จักแล้ว หาเอาแหละเนาะ
อันนี้
เออ ยางอันนั้นแหละ
โอ้ย
นี่นะ นี่ผ้านี่ พันสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้ ต้องใส่สเต็ป
ยาง
ยางลูกถูกสี
อันนี้
ยางลง ยางลงสีเลยนี่
อันนี้บ่ อันนี้อีแม่ยังได้ตะกี้
ตำในถั่วพี่น้องเอ้ย จะทำน้ำฟันข้าวปุ้น จะทำน้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาฟันพี่น้อง บ่มีเครื่องบดพี่น้องเอ้ย ตำเอา ยังบ่มุ่นคักปานใด
สไลด์มาหลุด
ข้าวปุ้นงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้ย เหนียวหนุบ ขนมจีน ข้าวปุ้นงามๆพี่น้อง มื้อนี้ได้กินฟันพี่น้องเอ้ย ได้กินน้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาฟัน
สก๊อตมันมีแล้วแฮะ เอาใหม่กันหนึ่ง
อื้อหือ เหนียวหนุบ นุ่มนวล พี่น้อง เด็กๆน้องๆหนูๆกำลังล้างผักพี่น้องเอ๋ย
เด็กน้องๆหนู
เด็กๆน้องๆหนูๆกำลังล้างผัก อันนั้นคืออะไร มักถั่ว
มันเท่าไหร่นี่ มัน 5,000 บ่
มัดละกำ
มัดละ 2 กำ
เออ อย่างนั้นก็ได้ มัดละกำพี่น้องเอ๋ย
ตุยหะนะแฮะ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย ไป น้องหนุ่ยนะบ่
มาพี่ มาพี่ มาพี่
บ่เอาไปเลย กบจับปั๊บ ปล่อยปั๊บ
พี่น้อง ปลาตัวใส่เบิดแล้วบ่ในถั่วนะ เป็นอายห่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย มาตัวบีบบักนาวลงอีกพี่น้อง โอ้ย นะ บีบมะนาวลงไป พี่น้องจ๋า
บ่ได้ทนได้เพิ่นเฮ็ดนะ ย่องอย่างเดียว อะไร อย่าพาว หยุดก่อน บ่ได้จังใส่อีกก็ได้
ใส่มังนาว น้ำตาลเจ้าบ่หวานมาจ้ะเนาะ
ไปให้ใส่น้อยซะ
ใส่ปลาแดกนี่แหละ ใส่ปลาแดกปรุง ใส่น้อยหนึ่งก่อน
น้ำปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ย พูดนะ เข้มคัก
ๆ เข้มเนาะ
บ่เข้มดอก
แป้งนัวเบิดนี่
ป้าแต่เป่งนัวพี่น้อง โอ้ย
หอยหล่นหล่น
เอามาบ่วง ใส่น้อยหนึ่ง หนึ่ง อือจับเอาอีก
ตามด้วยน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาแดกนี่
ปลาแดกบ่แทะพี่น้องเอ้ยนอนบ่มี แดกแทะต้องมีนอนแม่
ชิมดูยันแต่มันบ่หวานเด้อบ้านนี่
ผักหอมเปาะบ่มีบ่ ผักหอมเปาะบ่มีบ่ มีแต่ผักเสริม
ผักหอมบ่มีบ่ห้วยน้ำ ผักสินั่นนะหอมป้อมบ่
มีแต่ผักเสริม
หอมป้อม ผักเชิมหมูผักเชิมมันห้วยน้ำบ่ได้
เอา มันบ่มีก็เอาโลด
ไว้บ่หวานซ้ำ เอาน้ำตาลมาลูกหลานไว้
มาเด้อพี่น้องเด้อ กำลังลงมือพี่น้องจ๋า
ข้าว โทษนะคืนนี้
มือกล้องพุ่นนะพ่อ เฮ้ยพุ่นนะ
สมมุติว่าเมื่อคืนนี่มาส่ง
โซฟี่จักบาทจักไดก่อนว่าซั่น
ได้ มาทางมอน่ะเอื้อยน่ะงามๆมือกล้องมันจนจิตาย ถ่ายให้เพื่อนจิได้
สี่แยกปากซองนะบ่
แบกไว้เขาแล้วพักในภูเขาไปทะละมานะ
แบกไว้แน่ กินบ่เบิดได้เอาออกมาก็ได้เรียกก็ได้
ไปไปไป
แบก
ลงมือโลด
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินพันกับปุ่นนำกัน
มาไหม
สบายดีแน่
เล็ดล้างนั่นดิ
แล้วก็ได้
โคกับคำว่าสบายดี
นาง
กินมากไม้กับกล้วยกล้วยจนเบิดในรถอีก
เออ
ไปกินกันดอก
บาบี้
มาเยอะมาเยอะพี่น้องเอ้ยสบายดีเอาหนบทั้ง
อันนี้น่ะ
ขอกลับจังหวะสบายดี
พัก
อิ่มเหรอ
ไปพักเถอะ
ลงมือบาบี้ลงมือ จวดจ้าดนะแม่
เดี๋ยวบักเกาะ
นิดมันบ่อยากเข้าก็
อย่าบบังกล้องให้รู้ละพี่
ไปเถอะ โอเค กินเลย
สบายดีแน่
พ่อมึงมาแล้ว ไปเลี้ยงทั้งได้คืออิ่มไว้แค่
<laughs> ผ้าออกมาบ่
ผ้าว่าพัดกระปุ่น
อืม
เอาผ้ามาพันก็ได้มีผ้าก็สิพันได้สิ พันปุ๊บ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  พันจะกิน ว่าพันพันสิ
มามาหน่อยมา ให้บ่าวบ่นี่
ถูดู ถูดู
บ่เนย ให้บ่าวบ่นี่นะ
สบายดีไหม
โอ้ มีแต่ห้อยแข้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีดู
กินบ่เบิดแล้วมาให้บ่าวพี่น้องเอ้ย น้องนุ้ยเพิ่นแพงบ่าวขนาด
ข้าวอยากบ่ อยาก เอาใส่ถ้วยเนาะ
มา มาพี่น้องจ๋า มา มา
แซ่บบ่นะ
ขอซื้อ
มานำหลัง
ไผกินเลย ข้าวปุ้นนะ
แซ่บบ่น้ำมันนี่
จะเป็นอะไรบ่นัวกลัวเนาะ
แซ่บบ่
บ่นัวอยู่
แซ่บบ่ฮะ
ต้องใส่หน่อยโพดอยู่ จังนัวหน่อยโพด
นัวอะไร นัว มันเดือดนัว
โทรศัพท์น้องหนุ่ยบ่นะ เอาให้เบิ่งดูหะ
โทรศัพท์ห้างพี่น้องเอ้ย
ป๊าดโธ่ จะบ่มีฮอดบ่อนสิแตก
ถือตลอดอีกแล้ว
โทรเฉยบ่
สัญญาณดีตลอด ทำไมยัง
สาก บ่มีสากบงสากแบตอีก บ่มีเติมเงินอีกพี่น้อง โทรได้ตลอด
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ชุบให้อีกสึกนะ มากินตุ๊กตากัน
มันคือเดินไปเดินแบบใช่ปะ หัว หัว หัว
ของวีนะ
เป็นไงซาน่า อร่อยไหม
อิ่มแล้วจ้ะพี่นะ
โป้
แซ่บบ่
โป้ด้วยหน่อย
แซ่บ
โป้
แอปเปิ้ล
มากินยาเหมือนกัน มาเรียก
โป้มันเคยในร้านได้ ทำกินสองบ่วงบ่อยนาง
อันละบ่วง
ทำกินสองลูกนี่นะ มันก็ยังแบบไม่ใหญ่อย่างเงี้ย
น้องหนุ่ยบ่สำบายบ่
เป็นหวัด
เป็นหวัด
ตกเตียง
<laughs> ตกเตียงเมื่อคืนนี่บ่
นอนตกเตียงบ่
ตกลงในหล่อมตู้นะซะ
จนได้รับตู้ไป
เรือมันนอนถ่วง
นอนก็ไม่ใหญ่เพิ่น
ตกเตียงเลย เตียงไม่นอกนี่
เรื่อง
เตียงนอนแหละ
หรือตัวบอลมันใหญ่มันสินะ
เออ โอ้ ตัวใน
แล้วหลอกตู้เลย
เอาละพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ย เฮาดีสิได้ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ละ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สำบีได้สำบายดี